TMF Journal เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าสังคมในยุคดิจิทัล สิ่งที่มีบทบาทสำคัญต่อการเข้าถึงข้อมูล องค์ความรู้ในการดำเนินชีวิต และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน นั่นคือ สื่อสังคมออนไลน์ หลากรูปแบบหลายแพลตฟอร์ม ที่แพร่หลายอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต ล้วนแต่ส่งผลต่อความคิด พฤติกรรม การสื่อสารของบุคคลและสังคม โดยเฉพาะเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ TMF Journal กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ คือองค์กรในการขับเคลื่อนสังคมไทย ภายใต้แนวคิด ในการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การพัฒนาความรู้ด้านสื่อและนวัตกรรม โดยมีบทบาทในการสนับสนุนการผลิตสื่อ การวิจัยให้มีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อและเฝ้าระวังสื่อ รณรงค์ ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่งเสริมการวิจัย พัฒนาองค์ความรู้ และสร้างนวัตกรรมด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ โดยมีปณิธานมุ่งมั่น ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้อย่างทั่วถึง
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้ความสำคัญกับภารกิจทางด้านวิชาการนะครับ เรามีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการส่งเสริมการศึกษาการวิจัย การพัฒนาองค์ความรู้ การพัฒนานวัตกรรมสำหรับสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นวารสาร TMF Journal จึงเป็นเสมือนจุดเริ่มต้นที่เป็นรูปธรรมของการทำงานเชิงวิชาการ ที่ผ่านมาเรามีงานวิจัยค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งจากการที่เราให้ทุนไปดำเนินการและการที่เราดำเนินการเองในลักษณะของการจ้างที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีวารสารของเราเองที่จะเป็นเวทีในการเผยแพร่ความรู้เหล่านั้น เพราะฉะนั้นอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีผลงานทางวิชาการนะครับ แล้วก็เสาะแสวงหาสถานที่ตีพิมพ์หรือเผยแพร่ให้นึกถึง TMF Journal นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง และให้มั่นใจและสบายใจนะครับ เรามีนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสื่อทั่วประเทศมาช่วยอ่านบทความของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ ส่งผลงานมาที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ TMF Journal จะเป็นเวทีความรู้ให้ท่านได้ประลองปัญญา และนำเสนอแง่คิดมุมมองเพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมครับ
TMF Journal เวทีวิจัยเวทีใหม่ที่เป็นช่องทางการนำเสนอ และเผยแพร่ผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ ในรูปแบบทันสมัยที่ได้มาตรฐาน เชื่อมโยงองค์ความรู้ ไปสู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ ทั้งในมิติเชิงวิชาการ นโยบาย สังคม และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเยาวชนไทย ให้รู้เท่าทันสื่อ เราเป็นส่วนหนึ่งในกลไกการขับเคลื่อนสังคม ด้วยการเผยแพร่ผลงานวิจัย เพื่อตอบโจทย์ในการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ TMF Journal วารสารกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ วารสารที่มีคุณภาพและมาตรฐาน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศ ผลงานวิจัยของท่านจะช่วยพัฒนาสังคม ชุมชน สร้างเสริมคุณธรรมและจริยธรรม และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแก่เยาวชนไทย TMF Journal เปิดรับบทความวิจัยตีพิมพ์แล้ววันนี้ ติดต่อส่งผลงานวิจัยได้ที่ โทร 02 273 0116 หรือ www.thaimediafund.or.th